การเรียงลำดับจำนวนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนไปแล้วนะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวน มาใช้ในการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะจะมีสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งคือการเรียงลำดับจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น จงเรียงลำดับ ห้าพันหกร้อยสามสิบ เก้าร้อยสี่สิบแปด หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง แปดสิบเอ็ด จากน้อยไปมาก ในข้อนี้นะคะสังเกตว่าจำนวนที่โจทย์ให้มาสี่จำนวนนี้จะมีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ ห้าพันหกร้อยสามสิบ เป็นจำนวนสี่หลัก เก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นจำนวนสามหลัก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง เป็นจำนวนห้าหลัก และ แปดสิบเอ็ด เป็นจำนวนสองหลัก ซึ่งเราเคยเรียนไปแล้วว่าจำนวนที่มีหลักน้อยจะมีค่าน้อย จำนวนที่มีหลักมากจะมีค่ามาก ข้อนี้ให้เรียงจากน้อยไปมาก ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดคือ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เรามาเขียนเรียงจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ แปดสิบเอ็ด ต่อไปก็จะเป็น เก้าร้อยสี่สิบแปด ต่อไปเป็น ห้าพันหกร้อยสามสิบ และสุดท้ายคือ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ จงเรียงลำดับจำนวน เก้าสิบเจ็ด เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเอ็ด แปดร้อยห้าสิบเก้า หกพันสาม จากมากไปน้อย เก้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนสองหลัก เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเอ็ด เป็นจำนวนห้าหลัก แปดร้อยห้าสิบเก้า เป็นจำนวนสามหลัก และ หกพันสาม เป็นจำนวนสี่หลัก จากข้อนี้ให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ จำนวนที่มีหลักมากก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเอ็ด ดังนั้นเรามาเรียงจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเอ็ด และต่อไปก็คือ หกพันสาม ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปคือ แปดร้อยห้าสิบเก้า และตัวสุดท้ายคือ เก้าสิบเจ็ด ต่อไปเป็นการเรียงลำดับจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่สาม เรียงลำดับจำนวน สามพันสี่ร้อยหก หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากมากไปน้อย โจทย์ข้อนี้นะคะ นักเรียนสังเกต สี่ จำนวนที่เขาให้มา จะมีจำนวนหลักเท่ากันหมดเลย นั่นก็คือมี สี่ หลัก ดังนั้นเราจะมาพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักพันนะคะ สามพันสี่ร้อยหก เลขสามอยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น สามพัน หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม เลขหกอยู่ในหลักพัน มีค่า หกพัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น หนึ่งพัน และ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามอยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น สามพัน เมื่อพิจารณาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่า หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีค่ามากที่สุด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีค่าน้อยที่สุดค่ะ ต่อไปเราจะมาเปรียบเทียบ สอง จำนวนที่เหลือนะคะ นั่นก็คือ สามพันสี่ร้อยหก และ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่ง สอง จำนวนนี้ เป็นจำนวน สี่ หลัก และในหลักพันมีค่า สามพัน เท่ากันนะคะ เราจะมาพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย จะเห็นว่า สามพันสี่ร้อยหก เลขสี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น สี่ร้อย และ สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลขห้าอยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น ห้าร้อย จะได้ว่า สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีค่ามากกว่า สามพันสี่ร้อยหก เพราะว่า ห้าร้อย มากกว่า สี่ร้อย ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรานำมาเรียงจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ หกพันห้าร้อยยี่สิบสาม สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามพันสี่ร้อยหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ตัวอย่างที่สี่ เรียงลำดับจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง จากน้อยไปมาก จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวน แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ เป็นจำนวน สี่ หลัก และจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง เป็นจำนวน ห้า หลัก เราก็จะได้ว่า แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ มีค่าน้อยที่สุด เพราะว่ามีจำนวนหลักที่น้อยกว่า สาม จำนวนนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักหมื่นของ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ เลขหนึ่งอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น หนึ่งหมื่น จำนวน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม เลขห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่า ห้าหมื่น และจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง เลขห้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น ห้าหมื่น หนึ่งหมื่น มีค่าน้อยกว่า ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ มีค่าน้อยที่สุด เมื่อนำมาเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะได้เป็น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ยังคงเหลืออีกสองจำนวนนะคะ ที่เราจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันต่อค่ะ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบสองจำนวนที่เหลือนะคะ นั่นก็คือ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง ซึ่งสองจำนวนนี้เลขโดดในหลักหมื่นมีค่าเป็น ห้าหมื่น เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักพันนะคะจำนวน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม เลขสองอยู่ในหลักพันมีค่าเป็น สองพัน ส่วนจำนวน ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง มีเลขเจ็ดอยู่ในหลักพัน มีค่าเป็น เจ็ดพัน สองพัน น้อยกว่า เจ็ดพัน ดังนั้นจำนวน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม จึงน้อยกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง เมื่อเรานำมาเรียงจากน้อยไปมากทั้งสี่จำนวน ก็จะได้ดังนี้นะคะ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม และ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก ข้อหนึ่ง แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง สังเกต สาม จำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะไปดูเลขโดดที่อยู่หลักทางซ้ายมือสุด หรือเลขโดดที่อยู่ในหลักพันนะคะ จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือจำนวนไหนคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนต่อไปค่ะ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมคะ และจำนวนสุดท้ายคือ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย สี่จำนวนนี้มีอยู่หนึ่งจำนวนที่แตกต่างจากจำนวนอื่นนะคะ นั่นก็คือจำนวนไหนคะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง แตกต่างยังไงนักเรียนทราบไหมคะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง เป็นจำนวนที่มีสี่หลักใช่ไหมคะ ส่วนอีกสามจำนวนที่เหลือเป็นจำนวนที่มีห้าหลัก ฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง อีกสามจำนวนที่เหลือ เป็นจำนวนที่มีหลักเท่ากันนะคะ ไปดูเลขโดดในหลักหมื่น จำนวนไหนน้อยกว่าคะ มี หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบ และ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ที่เลขโดดในหลักหมื่นและหลักพันเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะไปดูเลขโดดในหลักร้อย เป็นเลขศูนย์กับเป็นเลขสอง ศูนย์น้อยกว่าสอง ดังนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบ และตัวต่อไปก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย และตัวสุดท้ายที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อไปข้อที่สามค่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สี่จำนวนนี้มีอะไรเหมือนกันคะ สี่จำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากัน คือมีห้าหลักเท่ากัน ดังนั้นไปดูเลขโดดในหลักหมื่นใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน เราก็จะไปดูเลขโดดในหลักพัน ในหลักพันมีอยู่หนึ่งจำนวนที่เลขโดดไม่เหมือนจำนวนอื่นๆ นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก นะคะ ดังนั้น เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก มีค่าน้อยที่สุด ส่วนสามจำนวนที่เหลือเลขโดดในหลักพันเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ ในหลักร้อยมีเลขเก้า เลขห้า เลขเก้า จำนวนไหนมีค่าน้อยคะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สองจำนวนที่เหลือเลขโดดในหลักร้อยมีค่าเท่ากัน เราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ เราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักสิบ ซึ่งมีเลขสองและเลขเก้าใช่ไหมคะ สองน้อยกว่าเก้า ดังนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ต่อไปค่ะ จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อย ข้อหนึ่ง หกพันสี่สิบเจ็ด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า จากสามจำนวนที่โจทย์ให้มานะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีทั้งจำนวนที่มีสี่หลักและจำนวนที่มีห้าหลัก จำนวนที่มีห้าหลักจะมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และตัวต่อไปก็คือ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า ตัวต่อไปคือ หกพันสี่สิบเจ็ด ข้อที่สอง สี่หมื่นสองพันสี่สิบสาม สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า และ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม สี่จำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากันใช่ไหมคะ และจำนวนที่อยู่ในหลักหมื่นก็เป็นเลขสี่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะไปพิจารณาที่เลขโดดในหลักพันนะคะ เลขโดดในหลักพันจะมีอยู่สองตัวคือเลขสองและเลขหนึ่ง เลขสองจะมีค่ามากกว่าเลขหนึ่ง ดังนั้นก็จะมีอยู่สองจำนวนนะคะ คือ สี่หมื่นสองพันสี่สิบสาม และ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า เราจะเปรียบเทียบสองจำนวนนี้ก่อน โดยพิจารณาเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เลขโดดในหลักร้อยของ สี่หมื่นสองพันสี่สิบสาม เป็นเลขศูนย์ เลขโดดในหลักร้อยของ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า เป็นเลขแปด เลขแปดมีค่ามากกว่าเลขศูนย์ ดังนั้นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า และตามด้วย สี่หมื่นสองพันสี่สิบสาม ต่อไปเรามาเปรียบเทียบ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ และ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม โดยพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย ในหลักร้อย เลขโดดเป็นเลขหกและเลขแปด เลขแปดมีค่ามากกว่าเลขหกใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่มีค่ามากกว่านั่นก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่สาม เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเอ็ด และ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พิจารณาสี่จำนวนนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลขเก้าเหมือนกันทุกจำนวน เราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักพัน ซึ่งมีทั้งเลขแปดและเลขเก้า เลขเก้ามีค่ามากกว่าเลขแปด ซึ่งมีอยู่สองจำนวนนะคะ คือ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด และ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เราก็จะไปพิจารณาเลขโดดในหลักร้อย ซึ่งเป็นเลขเจ็ดและเลขสี่ เลขเจ็ดมีค่ามากกว่าเลขสี่ ดังนั้นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด และตามด้วย เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ต่อไปเปรียบเทียบสองจำนวนที่เหลือนะคะ นั่นก็คือ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง และ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเอ็ด จำนวนไหนมีค่ามากกว่าคะ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเอ็ด ใช่ไหมคะ และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ ขอให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะได้เก่งๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ